Complete Bounties เราจะต้องสำเร็จ quest ล่าค่าหัวทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ เพื่อนๆดูในภาพแผนที่นี้นะคะ อันนี้คือจุดที่มีกระดานล่าค่าหัวนะคะ เพื่อนๆสามารถไปรับที่จุดไหนก็ได้ แล้วก็ตานึงเนี่ยสามารถทำได้มากกว่า 1 กระดานนะคะ กระดานหนึ่งถ้าเราไปรับแล้วไม่ว่าจะสำเร็จหรือว่าไม่สำเร็จก็จะถูกตัดทิ้งไปเลย ถ้าเกิดว่าสำเร็จแล้วก็ไปที่กระดานใหม่ หรือว่าถ้าไม่สำเร็จก็สามารถไปที่กระดานใหม่ได้เช่นกันค่ะ สัญลักษณ์พวกนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถบินลงไปมันจะอยู่ค่อนข้างจะเป๊ะๆเลย แล้วก็พอเข้าไปใกล้ๆจะเป็นรูปเหมือนเป้าปืนนะคะ เพื่อนๆก็เดินไปคุยได้ เดี๋ยวไปดูที่รูปกระดานล่าค่าหัวกันค่ะ หน้าตาของกระดานเป็นแบบนี้นะคะ กดเข้าไปคุยแล้วก็เลือกนิ้วโป้งนะคะ เป็นการรับ quest มันจะขึ้นชื่อหน้าตาแล้วก็เวลาที่เรายังเหลือสามารถทำ quest นี้ให้สำเร็จได้ ใครฆ่าก็ได้นะคะ จะเป็นเราฆ่าคนอื่นฆ่า เขาตกลงมาตายหรือว่าเขาตายวง ขอแค่เป้าหมายเราตายก็นับหมดค่ะ